สวัสดีครับนักเรียนพบกับกิจกรรมดีๆนะครับติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวนะครับ ในวันนี้นะครับจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับผมเรียนกับครูครูพฤษนะครับอาจารย์พฤทธิพงศ์โลสวรรณนะครับเด็กๆพร้อมไหมยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับผม คำถามของโจทย์ข้อนี้นะครับถามว่านะครับ พื้นที่นะครับของรูปที่ปิดล้อมนะครับด้วยสามเส้นต่อไปนี้อันได้แก่นะครับแกน x ครับแกน y ครับและเส้นตรงเส้นหนึ่งเนี่ยพื้นที่ที่ปิดล้อมเนี่ยนะครับมันมีนะครับพื้นที่กี่ตารางหน่วยนะครับเอาละทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะนะครับรูปก็ไม่มีถ้ารูปไม่มีก็ต้องวาดรูปถูกไหมครับนะเรื่องนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องเรียกใช้บริการนะครับแกน x แกน y หนึ่งนะครับผมอ่าครูวาดรูปก่อนเนาะ โอเคนะครับแกน y ครับ อ่าแกน x นะ โอเคแกนตั้งแกน y นะครับแกนนอนแกน x เนาะ ช่วยครูหาจุดนะครับที่เขาบอกว่าเส้นตรงอย่างว่าเนี่ยเขามันผ่านจุดนี้หน่อยเนาะก็จะมีจุดนะครับลบหนึ่ง หนึ่งหมายถึง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่ง อ่ะประมาณแล้วก็จุดนี้ถูกไหมครับ อ่ะอันต่อไปจุดหนึ่ง สามนะครับ x หนึ่ง y สามครับ อ่ะโอเคจริงๆเด็กๆอาจจะไม่ต้องเป๊ะแบบนี้ก็ได้นะฮะแค่รู้ว่าเส้นมันลากยังไงก็ลากปื้ดไปเลยก็ได้นะครับผมโอเค โอเคครับทีนี้อาณาบริเวณนะครับผมอาณาบริเวณที่ถูกปิดนะครับด้วย แกน x แกน y แล้วก็เส้นนะครับเส้นตรงที่เราทราบเนี่ยนะครับคืออาณาบริเวณตรงไหนเนาะนักเรียนเห็นไหมนี่ตรงนี้ถูกไหมครับตรงนี้ อ่ะตรงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมนะครับแต่เรายังไม่ทราบเลยครับว่าเส้นตรงเส้นนี้นะครับมันมีความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y หรือสมการของมันยังไงให้เราเอามาใช้ถูกไหมครับดังนั้น เด็กๆต้องหาสมการของเส้นตรงเส้นนี้ออกมาก่อนนะครับทีนี้การหาสมการของเส้นตรงหลักๆเลยนะต้องมีสององค์ประกอบนะครับก็คืออันแรกความชัน อันสองก็คือจุดสักจุดหนึ่งนะครับอ่ะ แล้วสมการมันมีหน้าตาเป็นยังไง นะครับมันมีฟอร์มของสมการหลายฟอร์มเนาะนะครับแต่ครูจะให้เด็กๆใช้อันนี้นะครับอ่ะ อันนี้ก็คือ y เท่ากับนะครับ y ลบ y หนึ่งนะครับ เท่ากับ m นะครับคูณ x ลบ x หนึ่งนะครับผม เอาละอันนี้คือสมการนะครับ เส้นตรงเนาะ โอเค เส้นตรงเส้นนี้นะครับผมก็คือเส้นตรงที่มีความชันเป็น m ครับ m เนี่ยคือ slope นะ slope แปลว่าความชันนะครับ อ่าแล้วก็เส้นตรงเส้นนี้ผ่านจุดชื่อ x หนึ่ง y หนึ่ง นะครับ โอเคอ่ะ ครูใส่จุดนิดนึงเนาะนะครับจุดนี้จุดลบหนึ่ง หนึ่ง จุดนี้จุดหนึ่ง สามนะครับ โอเคเรามาเคลียร์กันก่อนนะครับ m หรือ slope หาได้จาก delta y หา delta x ถูกไหมหรือระยะหรือความแตกต่างในแนวดิ่งหารด้วยความแตกต่างในแนวราบถูกไหมครับ เส้นตรงของเรามันผ่านสองจุดก็คือลบหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่ง สามพอจะทราบไหมครับว่า delta y ตรงนี้มันเท่าไหร่เอ่ย อ่าตรงนี้ก็สามกับหนึ่งลบกันได้สองถูกไหมครับสามลบหนึ่งนะ ส่วนระยะแนวราบครับระยะแนวราบอ่าระยะแนวราบเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่านะครับระยะแนวราบของมันนะครับ อ่าเกิดจากหนึ่งกับลบหนึ่งใช่ไหมเอามาลบกันนะครับก็เป็นหนึ่งลบกับลบหนึ่ง นะครับอ่าซึ่งก็ได้สองเนาะตรงนี้ก็ได้อะไรเหมือนกันครับได้สองเหมือนกัน นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับผม m ของสมการข้อนี้นะครับก็เลยเป็นนะครับ แนวดิ่งหาแนวราบเนาะก็คืออะไรครับสองส่วนที่สองนะฮะก็ได้เป็นหนึ่งนะครับ m เป็นหนึ่งแล้ว x หนึ่ง y หนึ่ง ใช้จุดไหนล่ะจุดไหนก็ได้นะครับแล้วก็จัดรูปสมการเอาอ่ะถ้าเกิดว่านะครับครูทราบว่าความชันเป็นหนึ่งแล้วผ่านจุดเอาจุดง่ายๆแล้วกันเนาะก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง สามหมายความว่า x แทน x หนึ่งแทนด้วยหนึ่ง y หนึ่งแทนด้วยสามนะครับอ่ะ จากรูปครับ เราก็จะได้นะครับจะได้ สมการนะครับ อ่าเส้นตรง โอเคเป็นนะครับผม y ลบสามถูกไหมลูกอ่าเราเอาพิกัดหลังนะครับของจุดหนึ่ง สามเนี่ยเป็น y ลบสามเนาะเท่ากับ m m คือหนึ่งใช่ไหมคูณกับ x ลบกับ x หนึ่ง x หนึ่งก็คือพิกัด x ของจุดผ่านนะครับก็คือหนึ่งเด็กๆจะใช้ลบหนึ่ง หนึ่งก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับผม โอเคนะฮะอ่ะตรงนี้หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นเนาะครูก็ย้ายนะครับลบสามเนี่ยไปเป็นบวกสามเนาะก็ได้สมการมาเป็นนะครับ y เท่ากับ x ลบหนึ่งบวกสาม ก็ได้ x บวก สองถูกไหมครับอ่าเรียบร้อยนะครับพอได้สมการออกมาแล้วนะครับผม เราจะทำอะไรต่อนะครับแน่นอนเราจะหาพื้นที่การหาพื้นที่เราต้องทราบสองสิ่งต่อไปนี้ก็คือนะครับ พื้นที่มันเป็นรูปอะไรนะครับแล้วก็หาระยะที่มันเกี่ยวข้อง รูปที่เราต้องการหาพื้นที่เป็นรูปสามเหลี่ยม งั้นเด็กๆต้องทราบนะครับส่วนสูงเท่าไหร่แล้วก็ต้องทราบว่าฐานเท่าไหร่ถูกไหมครับ อ่ะทีนี้ฐานของมันเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นระยะถ้าเราจะหาพื้นที่เนาะจะเห็นว่านะครับส่วนที่เป็นฐานกับส่วนที่เป็นส่วนสูงของมันเนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับระยะตัดแกนนะครับระยะตัดแกน x ระยะตัดแกน y จำได้ไหมครับว่าหาได้ยังไงอ่ะตรงที่ตัดแกน x y ก็จะเป็นศูนย์ถูกไหม ตรงที่ตัดแกน y x ก็จะเป็นศูนย์ถูกไหมครับอ่ะดังนั้นเด็กๆก็ทำการนะครับ ทำการค่อยๆแทนค่าครับ อ่ะค่อยๆแทนค่าเนาะถ้าครูแทน x ด้วยศูนย์ เด็กๆได้ y เท่าไหร่ อ่าแทน x ด้วยศูนย์นะแทนลงไปเลยครับศูนย์บวกสองก็ได้สอง y เป็นสอง อ่านั่นหมายความว่าตรงที่ x เป็นศูนย์ก็คือตรงที่ตัดแกน y ถูกไหมนะครับอ่าตรงนี้ครับผมก็คือจุดศูนย์ สอง นะครับอ่ะถ้าแทน y เป็นศูนย์ละอันนี้อาจจะต้องย้ายข้างนิดนึงเนาะ อ่ะจินตนาการถ้า y เป็นศูนย์ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ย้าย ย้ายบวกสองมาใช่ไหมก็ได้ x เป็นลบสองนะครับ อ่างั้นจุดตรงนี้นะครับก็คือจุด ลบสอง ศูนย์ นะครับแต่เราไม่ได้สนใจจุดหรอกครับเราสนใจแค่ระยะนะอ่ะระยะตรงเนี้ยสองหน่วยระยะตรงนี้ก็สองหน่วยถูกไหมนะครับอ่ะหาพื้นที่ทำไงครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานยาวสองสูงก็ยาวสองถูกไหมครับ โอเคสองตัดสองไปนะครับผม ก็เลยเหลือ สองนะครับตารางหน่วยนี่นะครับ อ่าข้อไหนเอ่ยเป็นคำตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับผม